ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawlstars นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นน้องสาวของผมนั่นเองนะครับไพเพอร์นะ ก็บอกเลยว่าไพเพอร์เนี่ยเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับหนึ่งนัดก็ สองพัน กว่าเลยนะครับ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยหนึ่งนัดไม่ตายแน่นอนนะครับ ต้องยิงเบิ้ลนะ ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องสองนัดขึ้นไปนะ ถึงจะตายนะ brawler แต่ละตัว ถ้าอยาก kill ศัตรูให้ได้นั่นเองนะ โอเค ด่านที่ผมเลือกมาเนี่ยเอาตามตรงแล้วผมไปเล่นศึกประจันหน้าแบบคู่ก็ได้นะ แต่ผมเนี่ยต้องไป สามสาม นะ พื้นฐานของเราอยู่ที่ สามสาม นั่นเองนะ ถ้าอยากเอ่อเล่นให้ดีก็ต้อง สามสาม นี่แหละนะ อืม สองสอง มันธรรมดาเด็กน้อย <laughs> โอเค มา ก็ด่านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีพุ่มเยอะนิดนึงนะ นี่ แต่ว่าพุ่มของเขาเนี่ยพอดูดีๆแล้วมันจะมีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาตามตรงแล้ว อ่า ไอพลังดวงดาวนี้ไม่ค่อยจะมีประโยชน์หรอกนะ เพราะว่าพุ่มของมันเนี่ย มันกันไว้หมดเลยอะนอกจากว่าศัตรูจะออกมาตรงนี้นะ ตรงด้านข้างเนี่ย ทำให้เรายิงได้ง่ายนั่นเองนะ ตรงนั้นเนี่ย อืม ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้หรือเปล่านะ ผมก็เลยเอามาเป็นสูตรลับกับบ้านเก่ากันยิงไม่โดนมานั่นเองนะ ส่วนพลังดวงดาวที่ผมเลือกมาเนี่ยก็คือส้มโจมตีนะ เอาตามตรงเลยนะ พลังดวงดาวและอุปกรณ์เสริมของไพเพอร์เนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ มีประโยชน์หมดแหละ แต่ว่าแล้วแต่การปรับเปลี่ยนของแต่ละคนนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ว่าผมจะเล่นกากเล่นอะไรนะครับ ผมอยากให้คุณดูแล้วเอาไปแก้ไขปรับเปลี่ยนเป็นแบบของตัวเองนะ เพื่อที่คุณน่ะจะได้พัฒนาฝีมือของเจ้าตัวไพเพอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งอีกระดับนั่นเองนะ โอเคไป โอเคครับมา ตอนนี้ผมจะออกซ้ายนั่นเองนะ อ่ะ ปึ๊บ พออยู่ในพุ่มเนี่ย ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ โอเค การเล็ง ปึ๊บโผล่ปึ๊บยิง อ่ะ จัดการด้วยการใช้สูตรลับกับบ้านเก่านั่นเองนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงดัก ยิงดักนิดนึง ใช้ ใช้สิ่งกีดขวางหลบช่วยนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะหลบการโจมตีของศัตรูนะ อย่างน้อยก็ไม่โดนเต็มนั่นเองนะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องเล็งก็ได้นะ ในจังหวะที่เขาแบบ อืม โผล่มาแบบว่าถ้าคิดว่าโดนนะ อืม นี่แต่ถ้าเล็งจะดีกว่านั่นเองนะ โอเคครับ ปึ้ง ยิงให้โดนหนึ่งนัดก่อนก็ได้นะแล้วแล้วจึงค่อยใช้สูตรลับกลับบ้านเก่านั่นเองนะปั๊บ แต่ว่าตอนนี้เขามีอุปกรณ์เสริมบังนะยิงเข้าตรงกลางเลยนะเห็นหรือเปล่าตรงกลางน่ะ อืมเขามันเป็นจุดโหว่ของเอ่อช่องโหว่ของอุปกรณ์เสริมอันของเจ้าตัวรับนั่นเองนะ ตรงกลางของเขานะ ปึ้ง มาแล้ว เขาเล็งเรานะ ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วว่าเขาเล็งเรานะครับสำหรับนานี้ <coughs> เพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้าง damage รุนแรงแล้วก็ป่วนนิดนึงนะ อ่ะตอนนี้เขามาแล้วไม่น่ารอดนะ ปึ้ง เมื่อกี้ผมกะยิงไว้รอนะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเขาหนีออกไปเนี่ยอาจจะโดนผมแน่ๆแหละ อ่ะตอนนี้ damage ปึ๊บปึ๊บ เอาตามตรงแล้วสาวมือไวก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพึ่งพุ่มไม้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ปึ้งหนึ่งนัด ปึ๊บปัง อือหือเมื่อกี้ผมยิงผมต้องเล็งนะเอาตามตรงผมต้องเล็งนะเมื่อกี้ความผิดพลาดของผมเองแหละ อ่ะใช้เลยดีกว่าปึ๊บ โอเคหนึ่งหนึ่งนะแต่ว่าไอ้สีฟ้าฟ้าเนี่ยมันอยู่กับผมนั่นเองนะดาวฟ้าอยู่กับผมนะทำให้เราชนะไปนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราก็ มา อีกรอบดีกว่านะ โอเคครับมาตอนนี้ผมไม่อยู่ตรงกลางนะให้ TikTok อยู่กลางน่าจะดีที่สุดละ อ่ะปึ๊บมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บเม็กปังเรียบร้อย เล็งให้ดีนะ ปึ้งปึ้งเรียบร้อยครับ เมื่อกี้เนี่ยผมผมรู้สึกว่าผมเอาได้นะผมก็เลยถอยปึ๊บออกมาแล้วก็ยิงยิงแบบไม่ต้องเล็งเลยนะ ปึ้ง อ่ะมาแล้วครับปึ้งโอ้โหโดนอุปกรณ์เสริมนะความจริงแล้วผมต้องหนีนะครับ ปัง หนึ่งนัดนะ ปังเนื้อโดนนะ นี่ครับยิงดักหน้านะเมื่อกี้เขาต้องหนีไปนะนั่นเองนะเราต้องยิงดัก โอเคครับ อ่ะต่อไปยิงช่วยเพื่อนก่อนดีกว่ามั้ง ปึ๊บ ต้องถอยออกมาแล้วนะ ปัง หนึ่งนัด ปังหนึ่งนัด หนึ่งนัด ถอยออกมาดีกว่านะเขาอาจจะใช้ถ้าไม่ตายได้นั่นเอง อ่าใช้ถ้าไม่ตายแล้วเข้าไปเลยนะ เข้าไปก็ไม่ต้องเข้าลึกมากนะ นี่ ตอดตอด damage ตอดเข้าไปตอดตัวตัวนี้ไปนะ ตอนนี้เนี่ยสกอร์ค่อนข้างที่จะห่างนะ ปั๊บ เจ็บหนักมากใช้ไปเลยไม่โดนนะถ้าผมเล็งนิดนึงเนี่ยจะโดนนะ ปั๊บเรียบร้อยแตกเหมือนเดิมครับ โอเค ปึ้ง ปึ้ง ต้องเอาตัวนี้นะ ปัง โอ้เขาแปลงร่างก่อนนะเมื่อกี้ยิงช้าไปนิดนึงนะ ปึ้งเรียบร้อยยี่สิบเจ็ดต่อสามสิบนะก็ นิดเดียวนะนิดเดียว เราคิวเขาช้าไปนั่นเองนะ โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนมาเป็นอุปกรณ์เสริมอันใหม่แล้วก็พลังดวงดาวอันใหม่แล้วนะตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องพึ่งพุ่มหญ้าแล้วนะครับนี่ ก็ยิงได้เลยนั่นเองนะครับ ปั๊บปึ้ง แน่นอนว่าต้องใช้ฝีมือในการเล่นนะทีเนี้ย เล็งใช้ความแม่นเลยแหละ ปึ้ง ปึ้ง ฝ่ายตรงข้ามมาแล้วนะลีออนใช้ท่าไม่ตายแล้วเมื่อกี้ ปึ๊บไม่แตกอ่ะแตกแล้วนะเพื่อนเราช่วย มาแล้วลีออนมาแล้ว อ่านี่นี่นี่ผมจะยิงให้ดูนะตอนนี้ เห็นเป้าสีแดงๆนี่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะยิงรอได้เลยนะ เนี่ยสีแดงๆจะมาเนี่ย มันจะเป็นเป้าของศัตรูนั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นป่ะสีแดงๆน่ะ สีแดงๆตรงสุดแมปอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะสีแดงๆน่ะ เห็นไหมสีแดงๆน่ะยิงไปตรงนั้นได้เลยนะครับนั่นแหละมันคือศัตรูนะครับ เทคนิคนะมันเป็นการยิงก่อนนะ ยิงก่อนได้เปรียบอะไรเงี้ยแต่ต้องยิงให้โดนด้วยนะ ถ้ายิงไม่โดนก็ไม่มีไม่มีประโยชน์แต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะ โอเคล่วง อ่ะป้องกันนะอุปกรณ์เสริมของเรา อ่ะเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัว อาจจะทำยากว่ะ โอเคแพ้ไปนะ ก็ตามระเบียบนะ พูดตามตรงแล้วไพเพอร์เนี่ยเป็นตัวที่ อ่าค่อนข้างเก่งนะ เอาตามตรงเลยเขาเก่งมากนะ แต่ว่าเขาต้องใช้ความสามารถในการยิงของของผู้เล่นนั่นเองนะ ในการเล็งยิงในการออกออกโฉบมายิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ในการอ่านสถานการณ์นะเอาง่ายๆอืม แน่นอนว่าเขาค่อนข้างที่จะเก่งเลยแหละ อืม พูดตามตรงแล้วผมก็เล่นดีอยู่นะสองเกมสามเกมเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้นะ ไม่ได้แจกมากอะไรอย่างนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือยังทำ ยังทำการโจมตีฝ่ายศัตรูได้น้อยเกินไปนะ ยังคิวศัตรูได้น้อยเกินไป ข้อเสียก็ยังมีอยู่นะครับ เอาลองเอาไปปรับเปลี่ยนลองไปฝึกเล่นได้นะสำหรับไพเพอร์ คุณอาจจะเก่งขึ้นกว่าผม หรืออาจจะเก่งขึ้นจนเป็นอันดับหนึ่งของไพเพอร์ก็ว่ากันไปนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ บอกเลยว่าการสอนของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีนะแบบนั้นอ่ะ คนที่ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยก็คือคนที่เก่งมากๆแล้วนั่นเองนะ นั่นก็คือเก่งเกินไปนะ เออ ส่วนเราเนี่ยยังเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า See you next time.